ส้มตำลำซิ่งจ้าเลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาร้านนี้ลีลาดีฝีมือเด็ดไม่เผ็ดไม่ขายจ้า ส้มตำลำซิ่งจ้า
แม่ค้าจ๊ะ แม่ค้า แม่ค้าจ๊ะ
อ้าว หนูมาปิดเพลงป้าทำไมเนี่ย
ก็หนูเรียกป้าตั้งหลายครั้งแล้วนะคะแต่ป้าไม่ได้ยินหนูอ่ะ
โทษทีป้าเพลินไปหน่อยอ่ะหนูจะมาสั่งส้มตำเหรอ
อ๋อเปล่าจ้ะหนูไม่ได้มาซื้อส้มตำหรอก
ทำไมอ่ะมาร้านส้มตำแล้วไม่ซื้อส้มตำมาทำไมเนี่ย
ก็หนูจะมาจ้างป้าไปเป็นประธานบริษัทนะจ๊ะ
ฮะ หนูบ้าหรือเปล่ามาจ้างป้าแก่ๆที่ขายส้มตำไปเป็นประธานบริษัทเนี่ยนะไม่เอาหรอกไปจ้างคนอื่นไป
ไม่ได้นะจ๊ะป้ามันต้องเป็นป้าคนเดียวเท่านั้นน่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นป้าด้วยวะ ประธานอะไรป้าไม่เห็นรู้จักเลย
โถป้าแค่วันเดียวนะจ๊ะวันเดียวจริงๆ
ไม่เอาเสียเวลาทำมาหากิน
5 ล้าน
ฮะ5 ล้าน
5 ล้านพอไหมคะถ้าหนูจะเหมาส้มตำป้าทั้งร้านเนี่ยแล้วก็ให้ป้าแกล้งไปเป็นประธานบริษัทในบริษัทหนูวันหนึ่ง
5 ล้านเลยเหรอ โอ้หนูโกหกหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าป้าตกลงเนี่ยป้ารับเงินนี้ไปได้เลยค่ะ
เอาก็เอาวะแต่แค่วันเดียวนะ พอแล้วพอแล้ว เช็ดออกหมดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่สวยกันพอดี
ไม่ได้ค่ะป้าประธานบริษัทที่ไหนเขาแต่งหน้าเป็นหมอลำซิ่งแบบนี้ล่ะคะ
แล้วไปเจอคนหน้าจืดๆอย่างเงี้ยอายเขาตายเลย
ไม่น่าอายหรอกค่ะป้า อ่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าใส่ชุดนี้นะคะ
ต้องเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ ชอบชุดนี้อ่ะ
ไม่ได้ค่ะใส่ชุดแม่ค้าส้มตำลำซิ่งเข้าประชุมแบบนี้แล้วใครที่ไหนล่ะคะเขาจะเชื่อว่าป้าเป็นประธานบริษัทอะ
ก็ได้ก็ได้ เนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะเงิน5 ล้านนะ ป้าไม่ทำถึงขนาดนี้หรอก เสร็จแล้วดูดีไหม หนูเป็นอะไรเหรอ
อ๋อ เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นไรค่ะ
ชุดนี้ชุดใครเหรอทำไมป้าใส่พอดีเลย
ชุดแม่หนูเองค่ะ
อ้าว แล้วตอนนี้แม่หนูอยู่ไหนล่ะ แม่หนูตายแล้วเหรอป้าขอโทษนะป้าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรค่ะป้า พอเห็นป้าใส่ชุดนี้แล้วมันทำให้หนูนึกถึงแม่เฉยๆค่ะ
หนูคงรักแม่มากสินะ
รักมากค่ะ ไหนๆป้าก็ใส่ชุดแม่หนูแล้วอ่ะงั้นหนูขอเรียกป้าว่าแม่ได้ไหมคะ
จะดีเหรอ เรียกคนอื่นว่าแม่น่ะ เดี๋ยวแม่แท้ๆจะเสียใจเอา
งั้นหนูขอเรียกแค่ในห้องประชุมก็ได้ค่ะ นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะที่ป้าจะต้องจำ แล้วก็ยังมีสคริปต์ที่ต้องพูดในบอร์ดประชุมอีกด้วย
โอ้โห หนาขนาดเนี้ยป้าจะจำได้หมดเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าป้าจำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวหนูจะคอยเสริมเอง งั้นหนูขอตัวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูมา เป็นยังไงบ้างคะ
ป้าอ่านเสร็จแล้ว
โหทำไมเสร็จเร็วจังเลยอะคะนี่ป้าอ่านกี่รอบคะเนี่ย
รอบเดียว
อ่านแค่รอบเดียวป้าจำได้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
อืม
แล้วสคริปต์ที่ต้องพูดในห้องประชุมวันนี้ล่ะคะ
ป้าจำได้หมดละ
งั้นก็แสดงว่าป้าพร้อมแล้วล่ะค่ะงั้น เราไปบริษัทกันเลยดีกว่าไหมคะ เอาละค่ะ ทุกคนมาพร้อมเพรียงกันหมดแล้วนะคะ ท่านประธานคะ เริ่มประชุมได้เลยค่ะ
จ้ะ ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมวันนี้ ก็เพื่อจะแจ้งให้ทราบในฐานะที่ฉันเป็นประธาน เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท BSC ฉันขอส่งมอบตำแหน่งประธานบริษัทให้แก่
เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่ท่านประธานเนี่ยจะประกาศอะไร พวกเรามีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับท่านประธานนะคะ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
คราวก่อนในที่ประชุมอะค่ะ พวกเราสังเกตเห็นว่าท่านประธานเนี่ยมีอาการแปลกๆ พวกเรากำลังสงสัยว่าท่านประธานเนี่ยป่วยอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ท่านประธานสบายดี แต่แค่วันนั้น ท่านประธานรู้สึกเครียดๆเฉยๆนะคะ
วันนั้นวันไหนเหรอ
จะว่าไปวันนี้ท่านประธานมีอาการแปลกๆนะคะ ไม่เหมือนท่านประธานคนเดิมที่พวกเราเคยรู้จักเลยอะค่ะ
เขาพูดอะไรเหรอ ทำไมเขาพูดเหมือนป้าเคยมาที่นี่แล้วป้างงไปหมดแล้ว
ป้างั้นเหรอ น้ำว้า ทำไมท่านประธานแทนตัวเองกับเธอว่าป้าล่ะ แทนที่จะเรียกตัวเองว่าแม่อะ
แม่ แม่เหรอ หมายความว่ายังไง
นี่แสดงว่า ท่านประธาน จำตัวเองไม่ได้เหรอคะว่าเป็นใคร ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านประธานเนี่ยกำลังป่วยอยู่
ท่านรองคะ คือ
ตามกฎของบริษัทแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านประธานเนี่ย บริหารบริษัทไม่ได้อีกต่อไป อำนาจของการบริหารเนี่ยก็ต้องตกเป็นของฉันที่เป็นประธานบริษัท
ไม่ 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 นี่มันเรื่องอะไรกันไม่
แม่
ไม่ ไม่ใช่ฉันไม่ใช่แม่เธอไม่ใช่
แม่ แม่คะ แม่ แม่คะแม่ แม่ฟังหนูก่อนนะคะ
ไม่ใช่ ป้าไม่ใช่แม่หนู
ไม่ค่ะแม่ แม่คือแม่ของหนูค่ะ แม่คือแม่ของหนู แม่ แม่ แม่จ๋า แม่ แม่จำหนูได้ไหมคะ
แม่ แม่ไหน อ๋อ แม่ค้าส้มตำ
ไม่ใช่ค่ะ แม่คือประธานบริษัท BSC แม่คือแม่ของหนูค่ะ
ไม่ใช่ ฉันเป็นแม่ค้าส้มตำ แม่ค้าส้มตำ
หมอคะ ทำไมแม่ฉันถึงจำอะไรไม่ได้เลยล่ะคะ
<sighs> ตอนนี้แม่ของคุณเนี่ย อาการทรุดลงเรื่อยๆนะครับ จึงไม่แปลกเลยว่าท่านเนี่ย จะลืมว่าตัวเองเป็นใครในปัจจุบัน แต่ จะจำได้แค่ตัวตนในอดีตของตัวเอง
หมายความว่ายังไงคะหมอ
หมอเคยซักประวัติคนไข้นะครับ ตอนที่ท่านเนี่ยยังจำความได้ ท่านเคยบอกว่า ตอนที่ท่านมีความสุขที่สุดเนี่ย ก็คือตอนที่ท่านเป็นแม่ค้าส้มตำ ไม่ใช่เป็นประธานบริษัทแบบทุกวันนี้ครับ
โถแม่ แม่คงจะเครียดเรื่องบริษัทมากเลยสินะคะ ไหนจะเรื่องคนที่ไว้ใจจ้องจะฮุบบริษัทอีกอะ แม่เลยไม่อยากจำ ว่าตัวเองเป็นใครในตอนนี้
สิ่งที่จะบรรเทาได้ในตอนนี้ก็คือการทานยาเท่านั้นครับ แต่จะช่วยได้แค่ช่วงนี้เท่านั้นครับ หมอว่า คุณเองเนี่ย ก็ทำใจไว้บ้างก็ดีนะครับ เพราะว่า คุณแม่ของคุณเนี่ย อาจจะ จำความอะไรไม่ได้อีกเลย
น้ำว้า น้ำว้าร้องไห้ทำไมลูก แม่อยู่นี่แล้ว ไม่เป็นไรนะ
แม่คะ แม่แน่ใจนะคะ ว่าจะทำแบบนี้
อาการของแม่น่ะ แย่ลงเรื่อยๆนะ แม่กลัวว่าจะจำอะไรไม่ได้อีกเลย ถ้าเยแอนน่ะผู้ถือหุ้นอันดับสองอ่ะรู้เรื่องป่วยของแม่ มันจะต้องใช้ข้ออ้างเรื่องนี้มาเป็นประธานบริษัทแทนแม่แน่ๆเลย
ผู้หญิงคนนั้นไม่สมควรกับตำแหน่งประธานบริษัทนะคะ เขาพยายามจะหาทางฮุบบริษัทของแม่อยู่ตลอดเวลา
แม่จะไม่ยอมให้ใครมาขโมยสิ่งที่แม่สร้างขึ้นมาด้วยความเหนื่อยของตัวเอง นี่เป็นทางเดียว ที่แม่จะปกป้องบริษัทของเรา แม่ต้องประกาศให้ทุกคนรู้ว่าแม่จะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้น้ำว้าลูกสาวคนเดียวของแม่ดูแล
สวัสดีค่ะท่านประธาน ท่านประธานนัดประชุมผู้บริหารด้วยตัวเองแบบนี้สงสัยจะมีเรื่องสำคัญสินะคะ
ใช่ ฉันมีเรื่องที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบ ในฐานะที่ฉันเป็นประธานบริษัทนี้ และถือหุ้นใหญ่ในบริษัทนี้ ฉันขอ
แม่คะ
ท่านประธานคะ พูดต่อสิคะ
แม่
ท่านประธานคะ
นี่พวกเธอเป็นใครเนี่ย และฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
น้ำว้า ท่านประธานเป็นอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นอะไร แม่คะหนูว่าแม่ไปพักก่อนดีกว่านะคะ
ดูเหมือนว่าแม่ของคุณน่ะ คงลืมไปแล้วสินะครับ ว่าท่านน่ะเป็นใคร
ใช่ค่ะ แม่ลืมไปด้วยซ้ำว่าฉันเปิดร้านส้มตำนี้ให้แม่ แม่ลืมไปด้วยซ้ำว่ามีฉันเป็นลูกอะ แต่ว่า ดูท่านจะมีความสุขมากนะคะที่เป็นแม่ค้าขายส้มตำ
รองประธานที่คุณพูดถึงเนี่ย เขาอาจจะขึ้นมาเป็นประธานแทนใช่ไหมครับ
เรื่องนั้นฉันจะหาวิธีดูค่ะ ว่าพอมีทางไหนบ้างที่จะทำให้แม่ฉันกลับไปห้องประชุมอีกครั้งในฐานะประธานบริษัท แม่คะ แม่จะลืมอะไรบนโลกใบนี้หนูไม่เคยว่านะคะ แต่หนูขออย่างเดียวอะ ให้แม่จำหนูได้สักครั้งหนึ่งก็ยังดี
น้ำว้า ร้องไห้ทำไมลูก
แม่ แม่จำหนูได้แล้วเหรอคะ
ใครจะลืมลูกลง ลูกทั้งคนนะ เออ จริงสิ เรื่องตำแหน่งประธานบริษัท เราต้องกลับไปห้องประชุมด่วนเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวแม่ลืมอีก
แม่
ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้ท่านประธาน ไม่สิ ต้องเรียกว่าท่านประธานคนเก่า ไม่สามารถบริหารงานได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นฉันขอความร่วมมือกรรมการบริหารทุกคนเนี่ย ยกมือโหวตให้ฉันขึ้นเป็นประธานของบริษัท VSC ด้วยค่ะ
ลุกออกจากที่ฉันเดี๋ยวนี้ บริษัทนี้ฉันก่อตั้งมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉัน ใครก็ขโมยของฉันไปไม่ได้ และตอนนี้ฉันก็มีสติสัมปชัญญะครบทุกประการ ฉันจะขอยกตำแหน่งประธานบริษัท BSC ให้กับน้ำว้าลูกสาวคนเดียวของฉัน
ไม่ได้นะคะ ตำแหน่งประธานบริษัทเนี่ยต้องเป็นของฉันสิ
กรรมการบริหารทั้ง3คนเขายังไม่ยกมือโหวตให้คุณเลย
นี่พวกคุณ นั่งนิ่งอยู่ทำไมล่ะ ยกมือขึ้นสิ
ถ้าพวกคุณ เห็นควรว่าลูกสาวของฉันมีคุณสมบัติที่จะเป็นประธานบริษัท ก็ขอให้คุณทั้ง3คน ยกมือให้ด้วย
โถ่
เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาประชุมกันในวันนี้ เชิญทุกคนกลับไปทำงานได้แล้วค่ะ
ประชุมเสร็จแล้วเหรอ ทำไมป้าไม่เห็นจำอะไรได้เลย
กลับไปเป็นแม่ค้าขายส้มตำเหมือนเดิมแล้วสินะ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะคะป้า เดี๋ยวหนูพาป้ากลับไปส่งร้านส้มตำเหมือนเดิมนะคะ
ขอบใจนะ หนูอยากกินส้มตำไหม เดี๋ยวป้าตำให้กิน
ถ้างั้น หนูขอไปกินร้านส้มตำของแม่ เอ้ย ไปกินร้านส้มตำของป้าทุกวันเลยได้ไหมคะ
ได้สิ สำหรับหนูอ่ะป้าทำให้กินฟรีตลอดชีวิตเลย แต่อย่าไปบอกใครนะ <laughs> โอเค
ไป
จอดรถ จอดตรงนี้เลย
คะ
บอสคะ บอสไปขโมยข้าวกล่องของขอทานมาทำไมคะ
ออกรถเดี๋ยวนี้ ผมบอกว่าให้ออกรถเดี๋ยวนี้ไงเดี๋ยวมันก็รู้ตัวหรอก รีบไปสิ
ค่ะค่ะ
ข้าวกล่องฉันหายไปไหน เฮ้ย หายไปไหนวะ
บอสคะ บอสไปขโมยข้าวขอทานมาทำไมคะ
ก็ผมอยากทำอ่ะ พอทำแล้วมันก็ รู้สึกดีนะ
แต่บอสคะ บอสก็มีเงินตั้งเยอะแยะ อยากกินอะไรก็สั่งได้ ทำไมต้องไปขโมยข้าวขอทานคนที่เขาไม่มีอันจะกินด้วยล่ะคะ
ทำแบบนั้นนะ มันก็ไม่น่าตื่นเต้นอะไรสิ นี่คุณแพทรู้ไหมการขโมยของแบบนี้นะ มันสนุกที่สุดเลยนะ โดยเฉพาะไปขโมยพวกของพวกขอทานเนี่ย เพราะพวกนี้นะมันแจ้งตำรวจไม่ได้ถ้าผมไปขโมยของพวกคนรวยเนี่ย เขาก็แจ้งจับผมมาสิ
งั้นฉันขอตัวนะคะ ลุงคะ หนูให้เงินนี้กับลุงไปซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบใจมากจ้ะหนูขอบใจ พอดีลุงอ่ะ โดนขโมยข้าวกล่องไปใครก็ไม่รู้ ตอนที่ลุงนอนหลับจ้ะ
ไม่เป็นไรนะคะลุง ถ้างั้นลุงก็เอาเงินที่หนูให้ไปซื้อข้าวใหม่นะคะ
ขอบใจจ้าขอบใจ ขอบใจมากจ้า
ไม่เป็นไรค่ะลุง ฮัลโหลหมอน้ำ วันนี้แกว่างปะฉันมีเรื่องอยากปรึกษาหน่อยอะ
ว่างสิ แกอยากเจอที่ไหนนัดได้เลย
งั้นเจอกันที่คาเฟ่หน้าโรงพยาบาลแกแล้วกัน
โอเค มาถึงแล้วบอกนะ เดี๋ยวฉันรอ
ได้แล้วเจอกัน
ไหนแกมีอะไรว่ามาสิ
คืองี้แก พักหลังมาเนี้ย เจ้านายฉันเขามีอาการแปลกๆอะ
แปลกยังไงเหรอ
คือ เขามีนิสัยชอบลักขโมยอะ ล่าสุดไปขโมยข้าวขอทานกิน ทั้งๆที่เขาก็รวยอะ จะไปหาซื้อกินเองก็ได้ป่ะแกว่ามันแปลกไหมวะ
แล้วก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขาเครียดหรือเปล่า
ก็มีแต่เรื่องงานอะ เจ้านายฉันเขาจริงจังกับงานมากแก
จากที่ฉันวิเคราะห์เบื้องต้นนะ ฉันว่าเจ้านายแกเป็นโรคอยากขโมย แล้วคนที่เป็นโรคนี้นะจะควบคุมหรือว่ายับยั้งชั่งใจในความอยากไม่ได้ จึงทำให้ต้องหยิบหรือว่าต้องขโมยของของคนอื่น แล้วก็พฤติกรรมการกินก็เปลี่ยนไปด้วย
ตายแล้ว แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะแก
สาเหตุน่ะเหรอ ก็มีมาจากความเครียดแล้วก็ความกดดันในตัวเอง จึงทำให้มีพฤติกรรมแบบนี้ ลักษณะมันก็คล้ายๆโรคซึมเศร้าอะแก
แล้ว มันมีทางรักษาไหมแก คือฉันเป็นห่วงว่าถ้าปล่อยไว้อาการมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะ จนเขาไม่สามารถทำงานได้อ่ะ
แกไม่ต้องห่วงนะโรคเนี้ยมีวิธีรักษาอยู่แต่อย่างแรกเลยก็ต้องทำให้เขายอมรับว่าเขาป่วย แต่โรคเนี้ยไม่ได้เป็นโรคที่ประหลาด มันมีหลายคนเลยนะที่มีความเครียดมากๆแล้วก็ไม่ยอมมาปรึกษาแพทย์ พอปล่อยไปนานๆอาการมันก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
งั้น พรุ่งนี้เช้าแกเข้าเวรไหม บอสฉันไม่มีประชุมอ่ะ อยากให้แกไปเจอบอสที่บริษัทหน่อยได้ไหม จะได้คุยเรื่องนี้แล้วก็จะได้ช่วยเขาได้
อืมได้สิ
ฮะ
เฮ้ย
คุณใช่ไหมที่ขโมยข้าวลุงไปเมื่อวานนี้
ปล่อยนะปล่อยผมนะ
ทำแบบนี้ทำไม ท่าทางแต่งตัวก็เหมือนคุณมีเงินคุณทำไมถึงมาขโมยข้าวของลุงนะมากลั่นแกล้งกัน
ผมบอกให้ปล่อยผมไง ปล่อย
คุณก็คืนข้าวกล่องให้ลุงก่อนสิ
ไม่
ไม่ได้ไงฮะ ขโมยมาเนี่ยฉันเป็นขอทานยังไม่ขโมยเลย
ผมไม่รู้อ่ะผมควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมไม่รู้อ่ะ
นี่
บอสคะ บอสทำแบบนี้อีกแล้วเหรอคะ
ไม่อ่ะผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะ
โกหก ข้าวที่ขโมยมายังอยู่ในมือเลย ฮะเป็นคนรวยแต่ทำไมมาชอบขโมยของคนจนอย่างขอทานอย่างเราเนี่ย แปลกคุณจริงๆ
ไม่ ผมไม่ได้แปลกนะ
บอส ใจเย็นๆนะคะ ฉันพาหมอมาพบบอสแล้ว
หมายความว่ายังไงอะ แล้วนี่คุณพาหมอมาทำไม ผมไม่ได้บ้านะ
ใช่ค่ะคุณไม่ได้บ้าคุณแค่ป่วยแต่เดี๋ยวรักษาก็หายค่ะ
นี่คุณหมอผมไม่ได้ป่วยนะผมปกติดีนะ
บอสคะ ถ้าบอสไม่ให้ความร่วมมือกับหมอ บอสจะไม่หายนะคะ อาการที่บอสเป็นอยู่เกิดจากความเครียดสะสม บอสต้องบำบัดแล้วก็กินยา
ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะติดนิสัยขโมยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะงานคุณก็ทำไม่ได้แล้วคุณก็จะเสียทุกอย่างที่คุณสร้างมา คุณอยากให้เป็นแบบนั้นเหรอคะ
แล้ว อย่างนี้ผมควรทำไงดีครับ
ไม่เป็นไรนะคะ หมออยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวหมอจะช่วยคุณเอง
ลุงจ๊ะ ฉันต้องขอโทษแทนบอสฉันด้วยนะจ๊ะ คือบอสเขา
ไม่เป็นไร ตอนเนี้ยลุงเข้าใจแล้วว่าทำไม
คุณลุงครับ ผมต้องขอโทษคุณลุงด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้า ตอนแรกอะลุงก็ไม่เข้าใจ แต่ตอนเนี้ยลุงเข้าใจแล้ว ลุงเองก็เพิ่งจะรู้นะว่าคุณรวยเนี่ยมันเครียดอย่างนี้เอง นี่ยังโชคดีนะที่ลุงอะเป็นขอทาน <laughs> ยังไงเนี่ย ลุงก็ขอให้หายเร็วๆนะ
ขอบคุณครับ